ค่ะสำหรับการหาค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุม สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ นะคะเขาบอกว่ามันก็จะสามารถหาได้โดยอาศัย นะคะรูปสามเหลี่ยมนะคะซึ่งรูปสามเหลี่ยมที่เราจะต้องใช้ในการหาค่าอัตราส่วนตรีโกณมิติของมุม สามสิบนะคะก็ให้ดูจากที่รูปสามเหลี่ยมรูปแรกนะคะสามเหลี่ยมรูปนี้ก็คือสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะมีมุมหนึ่งคือมุม หกสิบ องศา อีกมุมหนึ่งคือสามสิบ องศา สามสิบ บวกกับ หกสิบ ก็เป็น เก้าสิบ และบวกกับมุมฉากอีก เก้าสิบ ก็เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ นะมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมต้อง รวมกันแล้วได้สามร้อยอ๋อได้หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะเสร็จแล้วความยาวด้านนักเรียนคะดูนะ ให้จำอย่างนี้ค่ะด้านประกอบมุมฉากเนี่ยจะยาวด้านละหนึ่งอีกด้านหนึ่ง ด้านแรกนะคะจะยาวหนึ่งอีกด้านด้านหนึ่งจะยาว รูทสาม ส่วนด้านตรงข้ามมุมฉากจะยาวสองค่ะ นะจะยาวอย่างนี้ค่ะหนึ่ง สองรูทสามอย่างนี้นะคะหนึ่ง สองรูทสามนะคะถ้าเราพิจารณาที่ มุมสามสิบ ถ้ามุมถ้าเราพิจารณาที่มุมสามสิบ นะถ้าเราพิจารณาที่มุมสามสิบ ด้าน ที่อยู่ตรงข้ามมุมสามสิบก็คือด้านข้าม ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากก็คือด้านนี้นะ ด้านฉาก ส่วนด้านที่ยาวรูทสามด้านที่ยาวรูทสามเนี่ยก็คือมีมุมสามสิบกับมุมฉากติดกันเขาก็เลยเรียกว่าด้านชิด นะคะ ไซน์ของมุมสามสิบเราท่องว่าข้ามฉากก็คือข้ามหนึ่งฉากสองก็ได้เศษหนึ่งส่วนสอง คอสสามสิบชิดฉากชิดรูทสามฉากสองก็รูทสามส่วนสองแทนสามสิบ ข้ามชิดข้ามหนึ่งชิดรูทสามก็หนึ่งส่วนรูทสามส่วนอีกสามตัวที่เหลือโคเซกคือส่วนกลับของไซน์ ไซน์สอง หนึ่งส่วนสองอันนี้ก็เป็นสองส่วนหนึ่งหรือสองเฉยๆเซกคือส่วนกลับของ cos ใช่ไหมฮะ cos คือรูทสามส่วนสองเพราะนั้นเซกก็คือสองส่วนรูทสาม cot คือส่วนกลับของ tan tan คือหนึ่งส่วนรูทสามเพราะนั้น cot ก็คือรูทสามส่วนหนึ่งรูทสามเฉยๆนะคะ ข้ามมาดูที่มุมหกสิบถ้ามุมหกสิบมุมหกสิบก็คือมุมนี้ค่ะสีแดง นะเราพิจารณาที่มุมหกสิบถ้าเราพิจารณาที่มุมหกสิบ ด้านที่อยู่ตรงข้ามมุมหกสิบก็คือด้านนี้ด้านนี้จะเรียกว่าด้านข้ามดูสีแดงนะ ด้านที่มุมหกสิบกับมุมฉากอยู่ติดกันจะเรียกว่าด้านชิด ส่วนด้านนี้ก็คงยังเป็นฉากเหมือนเดิม นะคะ ไซน์หกสิบข้ามฉาก ข้ามรูทสามฉากสองก็คือรูทสามส่วนสอง cos ชิดฉาก หนึ่งส่วนสอง แทนข้ามชิด รูทสามส่วนหนึ่งก็คือรูทสาม ส่วนกลับของโคเซก ส่วนกลับของโคเซกก็คือ สอง ขอโทษค่ะส่วนกลับของไซน์ก็คือ cosec ก็คือจะได้สองส่วน root สามส่วนกลับของ cos ก็คือ sec ก็จะได้สองส่วนหนึ่ง นะส่วนกลับของ tan ก็คือ cot ก็จะได้หนึ่งส่วน root สาม ส่วนมุมสี่สิบห้าเขาบอกว่าให้ดู มุมสี่สิบห้านะคะลูกมุมสี่สิบห้าเนี่ยให้ดูอีกรูปหนึ่งค่ะรูปนี้ค่ะ มุมไหนก็ได้สมมติคุณพิจารณามุมนี้นะมุมสี่สิบห้าอีกด้านหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นสี่สิบห้าเหมือนกันค่ะเพราะว่า ถ้านี่สี่สิบห้านี่ก็สี่สิบห้ารวมรวมกันเป็นเก้าสิบบวกกับมุมฉากเก้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ ด้านประกอบมุมฉากจะยาวด้านละหนึ่งอีกด้านตรงข้ามมุมฉากจะยาวรูทสอง นะคะ ถ้าเราพิจารณามุมล่างถ้าเราพิจารณามุมล่างมุมนี้นะด้านนี้จะเรียกด้านข้าม ด้านนี้ก็จะเรียกด้านฉาก ด้านนี้จะเรียกด้านชิดนะคะไซน์ สี่สิบห้าข้ามฉากก็หนึ่งส่วนรูทสองข้ามฉาก cos ก็หนึ่งส่วนรูทสอง tan ข้ามชิดหนึ่งส่วนหนึ่งก็ได้หนึ่ง อีกสามตัวที่เหลือ cosec ส่วนกลับของไซน์ไซน์หนึ่งส่วนรูทสองนั้น cosec ก็รูทสอง sec ส่วนกลับของ cos ก็ได้รูทสอง cot ส่วนกลับของ tan ก็ได้หนึ่ง นะคะ มาดูวิธีการจำหรือเทคนิคการจำอัตราส่วนตรีโกณมิติของสามมุมที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะมันจำง่ายๆอย่างไรอ่ะอันดับแรกนะคะให้นักเรียนเขียนมุมร้อยก่อนมุมที่เราจะต้องจำนะคะมุมสามสิบองศา สี่สิบห้าองศา หกสิบองศา เขียนตารางไว้นะ แล้วก็มาเขียนอัตราส่วนตรีโกณมิติหรือฟังก์ชันค่ะฟังก์ชันแรกก็คือ sin ฟังก์ชันที่สอง cos ฟังก์ชันที่สาม tan สี่ cosec ห้า sec แล้วก็หก cot อ่ะเสร็จแล้ววิธีการจำนะให้เรียนเขียนหนึ่ง สอง สาม ทุกอย่างใส่หลังคาคำว่าใส่หลังคาของครูก็คือใส่เครื่องหมายรูทค่ะใส่หลังคาใส่หลังคา ทุกอย่างหารสองทุกอย่างหารสองทุกอย่างหารสอง รูทหนึ่งคืออะไรลูกรูทหนึ่งก็คือหนึ่งนั่นเองส่วนสอง ถูกไหมคะแปลว่าไซน์สามสิบมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ไซน์สี่สิบห้าก็คือมีค่าเท่ากับรูทสองส่วนสองแต่นักเรียนอาจจะแย้งว่านักเรียนไม่เห็นเหมือนตารางเมื่อกี้เลยไอ้ตารางเมื่อกี้เนี่ยนะคะถ้าเราจะทำให้เหมือนให้ค่าเท่าเดิมเนี่ย จริงๆมันมีค่าเข้ากันกับตารางเมื่อกี้แต่ถ้าจะให้อยู่ในรูปของตารางเมื่อกี้นี่ค่ะนักเรียนก็คูณด้วยรูทสอง ส่วนรูทสอง ทั้งเศษและส่วน รูทสองเศษคูณเศษนะรูทสองคูณรูทสองมันก็คืออะไรคะ รูทสองคูณรูทสองมันคืออะไรมันก็คือสอง ส่วน เอาส่วนคูณส่วนก็คือสองคูณกับรูทสองก็ได้สองรูทสองปรากฏว่าไอ้สองข้างบนสอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองตัดได้ใช่ไหมคะมันก็จะได้เศษหนึ่งส่วนข้างล่างเหลืออะไรเหลือรูทสองเห็นไหมอยู่ในรูปตารางเมื่อกี้แล้วนั่นหมายความว่าไอ้รูทสองส่วนสองกับหนึ่งส่วนรูทสองเนี่ยมันมีค่าเท่ากันนั่นจะใช้แบบไหนก็ได้ใช้รูทสองส่วนสองก็ได้หรือใช้หนึ่งส่วนรูทสองก็ได้ นะคะค่าเท่ากัน ไซน์หกสิบมีค่าเท่าไหร่ไซน์หกสิบก็มีค่าเท่ากับรูทสามส่วนสองอันนี้เหมือนใช่ไหมก็ไม่ต้องไปแปลงอะไร นะคะ อ่ะต่อไป cos ถ้าเป็น cos cos จำยังไง นะ cos จำยังไงนะคะ cos นักเรียนก็ท่องกลับกับเมื่อกี้เมื่อกี้หนึ่ง สอง สามคราวนี้นักเรียนก็ใส่ สาม สอง หนึ่ง ใส่หลังคาใส่หลังคาใส่หลังคา ทุกอย่างหารสองทุกอย่างหารสองทุกอย่างหารสอง แปลว่า cos สามสิบมีค่าเท่าไหร่รูทสามส่วนสองก็ไม่ต้องไปแปลงอะไรนะก็ใส่มันรูทสามส่วนสองนะคะ cos สี่สิบห้ามีค่าเท่ากับมีค่าเท่ากับสองส่วนรูทสองหรือใครจะทำแบบนี้ใครจะจำแบบนี้ก็คือหนึ่งส่วนรูทสอง มันมีค่าเท่ากันแต่ครูใช้ถามว่านักเรียนใช้รูทสองส่วนสองได้ไหมมันก็ได้ค่ามันเท่ากัน cos หกสิบ cos หกสิบคือรูทหนึ่งส่วนสองรูทหนึ่งก็คืออะไรคะรูทหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสอง ถูกไหม โอเคได้แล้ว ไม่ต้องไปจำรูปสามเหลี่ยมด้วยเนอะเอาต่อไป tan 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 ทำไง tan ทำไง tan นะคะนักเรียนจำไว้นะคะ tan ให้มองค่าของไซน์กับของ cos และเอาเฉพาะเศษมาเศษ ส่วนด้วย เศษของไซน์ส่วนด้วยเศษของ cos จะเป็น tan ค่ะนั่นก็คือ tan สามสิบจะมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนรูทสาม ถูกไหม tan สิบห้ามีค่าเท่าไหร่ tan สิบห้ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ตรงนี้ก็ได้ค่ะรูทสองส่วนรูทสอง รูทสองส่วนรูทสองรูทสองส่วนรูทสองตัดกันก็คืออะไรนั่นเองก็คือหนึ่งนั่นเองค่ะ tan หกสิบ tan หกสิบมีค่าเท่าไหร่รูทสามส่วนหนึ่งค่ะรูทสาม ส่วนหนึ่งซึ่งรูทสามส่วนหนึ่งก็คืออะไรนั่นเองก็คือรูทสามนั่นเอง ทีนี้ไป cosec โอ้โห cosec ง่ายมากค่ะ cosec คือส่วนกลับของไซน์ใช่ไหมคะ ไซน์สามสิบมีค่าหนึ่งส่วนสองก็เป็นสองส่วนหนึ่งหรือมีค่าเท่ากับสองนั่นเอง ไซน์สี่สิบห้ามีค่าเท่ากับ root สอง ส่วนสองก็เป็น สองส่วน root สอง ไซน์หกสิบมีค่าเท่ากับ root สามส่วนสอง cosec หกสิบก็ต้องเป็นสองส่วน root สาม sec ค่ะ sec เป็นส่วนกลับของใคร sec เป็นส่วนกลับของ cos อ่ะสามสิบ cos สามสิบมีค่า root สามส่วนสอง sec สามสิบก็มีค่าเป็น สองส่วน root สาม สี่ห้าก็มีค่าเป็น สองส่วน root สอง sec หกสิบก็มีค่าเป็น สองส่วนหนึ่งใส่สองเฉยๆก็ได้ ต่อไปค่ะ cot cot คือส่วนกลับของ tan ส่วนกลับของ tan นะคะอ่ะ tan สามสิบมีค่าหนึ่งส่วน root สามเพราะฉะนั้น cot ก็เป็น root สามส่วนหนึ่งก็ใส่ root สามเฉยๆ cot สี่สิบห้า cot สี่สิบห้าก็คืออะไรคะ ส่วนกลับของของ root สองส่วน root สองก็คือ root สองส่วน root สองหรือมีค่าเท่ากับหนึ่งเหมือนเดิม cot หกสิบก็มีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วน root สามนะคะนี่คือเทคนิคในการจำจำได้ไหมอ่ะลองดูนะคะ ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะ จริงๆ วิธีการจำค่าอัตราส่วนตรีโกณมิติ มันมีวิธีการใช้มือเขาเรียกกฎของมือซ้ายนะคะ นักเรียนลองเขียนเลขตามที่ครูพูดนะ ไว้ที่ปลายนิ้วก็ได้กันเหนียวนะคะ นิ้วโป้งเขียนเลขศูนย์นิ้วชี้เขียนสามสิบนิ้วกลางสี่สิบห้านิ้วนางหกสิบนิ้วก้อยเก้าสิบห้ามสลับเลยนะคะลูกศูนย์สามสิบสี่ห้าหกสิบเก้าสิบองศาอ่ะเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเขียนเสร็จแล้วให้นักเรียนท่องไว้ว่าถ้าทางซ้ายก็คือไซน์ทางขวาคือ cos ไซน์มาเสียงสระไอเหมือนกันลูกไซน์ซ้าย cos ก็ต้องเป็นขวานะคะ และให้จำว่าค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติเนี่ยหาได้จาก square root จำนวนนิ้วหารด้วยสองต้องจำให้ได้นะ square root จำนวนนิ้วหารด้วยสองอ่ะเช่นถ้าเช่นถ้าเราจะหาค่าของมุมสามสิบนิ้วสามสิบคือนิ้วไหน นิ้วชี้เราก็ต้องงอนิ้วชี้นะคะทีนี้มีวิธีการอย่างไรอ่ะมีวิธีการอย่างไรดูนะคะ ถ้าสมมุติว่านักเรียนจะหาค่าไซน์สามสิบนักเรียนงอนิ้วสามสิบมาแล้วงอนิ้วชี้มาแล้วใช่ไหมคะไซน์สามสิบองศาไซน์สามสิบองศาไซน์เสียสามสิบองศาเนี่ยมันก็คือ square root จำนวนนิ้ว นิ้วทางซ้ายเหลือเท่าไหร่ เหลือหนึ่งนิ้วคือนิ้วโป้งนะคะ นิ้วทางซ้ายคือเหลือนิ้วโป้งก็คือเหลือหนึ่งส่วน สองค่ะ แต่ว่ารูทหนึ่งก็คือหนึ่งส่วนสองไซน์สามสิบเนี่ยมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ถ้า cos สามสิบ cos สามสิบ cos สามสิบเนี่ยให้ดูทางขวาทางขวาเหลือกี่นิ้วคะทางขวาเหลือกี่นิ้วคะทางขวาเหลือสามนิ้วก็คือรูทสามจำไว้ลูกถ้าเลขสามมันจะต้องมีรูทเสมอรูทสามส่วนสองค่ะ cos สามสิบ แล้วถ้า tan ถ้า tan tan เนี่ยให้เอานิ้วจำนวนนิ้วทางซ้ายหารด้วยจำนวนนิ้วทางขวาทางซ้ายก็คือเหลือหนึ่งถูกไหมทางขวาเหลือ สามนิ้วก็คือหนึ่งส่วนสามแต่ครูบอกว่าสามต้องมีเครื่องหมายรูทเสมอค่ะแปลว่า tan สามสิบมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนรูทสาม นี่คือสามมุมสามสิบนะ ทีนี้เอาใหม่ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าเป็นมุมสี่สิบห้า ถ้าเป็นมุมสี่สิบห้านักเรียนก็ต้องงอนิ้วกลางงอนิ้วกลางถูกไหม งอนิ้วกลางไซน์สี่สิบห้าไซน์สี่สิบห้ามีค่าเท่าไหร่ ไซน์สี่สิบห้าไซน์คือทางซ้ายสระไอซ้ายเหลือกี่นิ้วคะเนี่ย เหลือกี่นิ้วทางซ้ายเหลือกี่นิ้วสองนิ้วก็คือ รูทจำนวนนิ้วค่ะก็คือรูทสองส่วนสอง cos cos เหลือกี่นิ้ว cos เหลือกี่นิ้ว cos ทางขวาใช่ไหม cos สี่สิบห้า cos ก็คือจำนวนนิ้วทางขวาเหลือหนึ่งนิ้วสองนิ้วนะคะก็คือรูทจำนวนนิ้วก็คือรูทสองส่วนสองเสมอ tan tan สี่สิบห้าก็หาได้จากนิ้วทางซ้ายก็มีสอง ใช่ไหมรูทสอง นิ้วทางขวาก็มีสองรูทสองหารรูทสองก็ได้เท่ากับหนึ่งแปลว่า tan สี่สิบห้ามีค่าเท่ากับหนึ่งค่ะโอเคไหมคะ มาดูต่อกันที่ตัวอย่างที่เจ็ดนะคะ ในตัวอย่างที่เจ็ดตัวอย่างที่เจ็ดนะคะโจทย์ให้มาว่ากำหนดให้ เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก มุม เอ บี ดี สี่สิบห้า องศา มุม เอ ซี ดี เท่ากับ หกสิบ องศา ถ้า เอ ดี เท่ากับ สิบสอง หน่วยจงหา บี ซี ยาวกี่หน่วยอ่ะนักเรียนนะคะ เขาก็มีรูปมาให้ มีรูปมาให้นะคะ เอ บี ซี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก มุม เอ บี ดี สี่สิบห้า องศา มุม เอ บี ดี สี่สิบห้า องศาคือตรงไหน มุม เอ บี ซี ก็คือตรงนี้ค่ะนักเรียน เอ บี ซี ตรงนี้นะคะ สี่สิบห้า องศา ตรงนี้นะคะ สี่สิบห้า องศา เอ ซี ดี เอ ซี ดี ตรงนี้ค่ะนักเรียน เอ ซี ดี ตรงนี้นะคะ หกสิบ องศา หกสิบ องศา ถ้า เอ ดี เอ ดี คือด้านนี้ค่ะ ยาว สิบสอง หน่วย จงหา บี ซี บี ซี หมายความว่าเขาให้หาแค่จากจุดนี้ไปถึงจุดนี้ ถามว่ายาวเท่ากับกี่หน่วย ตรงนี้คือสิ่งที่เขาทราบ อยากทราบว่ามันเท่ากับกี่หน่วยนะคะ ซึ่งเราจะอาศัย ความรู้เรื่องของอัตราส่วนตรีโกณมิติเข้ามาช่วยนะคะ นักเรียนคะ อันดับแรกเนี่ยให้นักเรียนมองที่สามเหลี่ยมรูปใหญ่ก่อน สามเหลี่ยม เอ บี ดี ก่อน นะคะ สามเหลี่ยม เอ บี ดี อ่ะ นักเรียนจาก สามเหลี่ยมอันนี้นะครูเอามาเฉพาะครูขยายรูปให้ดูนะคะว่าถ้า ครูให้นักเรียนพิจารณาเฉพาะสามเหลี่ยมรูปใหญ่ นะคะพิจารณาเฉพาะสามเหลี่ยมรูปใหญ่ข้างนอกคือ A B D ตรงนี้คือสิบสอง ถูกไหม นะคะรูปนี้นะ สิ่งที่คุณจะต้องหาก็คือต้องหา บี ดี ให้ได้ก่อนว่ามันได้เท่ากับเท่าไหร่ หาของสามเหลี่ยมรูปใหญ่ก่อนนะหา บี ดี ให้ได้ก่อนเท่ากับเท่าไหร่ก็คือตรงเนี้ยครูไม่รู้ครูอยากรู้ครูสมมติว่าให้มันเป็น x นะคะทีนี้ ไอ้สามเหลี่ยม เอ บี ดี เนี่ยนะคะมันมีมุม B เท่ากับสี่สิบห้าองศา ใช่ไหมมันมีมุม D เท่ากับสี่สิบห้าองศาตรงนี้เป็นมุมฉากเนาะตรงนี้เป็นมุมฉากนะคะ สิ่งที่เรารู้ก็คือรู้ด้านนี้ค่ะด้านที่ยาวสิบสองด้าน เอ ดี เนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับมุม B เราควรจะเรียกมันว่าด้านอะไรดีคะ ด้านอะไรดีคะ แล้วพิจารณามุม B อะค่ะก็ต้องเรียกมันว่าด้านข้าม ถูกไหม อืม และด้านที่เรากำลังอยากรู้คือด้าน บี ดี ด้านสมมติว่ามันยาว x เนี่ย เห็นไหมคะมุมที่เราพิจารณาคือสี่สิบห้ากับมุมฉากอยู่ตรงนี้มันอยู่ชิดติดกันเราก็เลยเรียกด้าน x ว่าด้านชิด โอเคไหม อ่ะละค่ะ จากสามเหลี่ยมรูปนี้ความสัมพันธ์ของด้านที่เรารู้กับความสัมพันธ์ของด้านที่เราต้องการ อยากจะทราบ ข้ามชิด มันเป็นความสัมพันธ์ของ อัตราส่วนตรีโกณมิติคืออะไรคะ แทนค่ะ แทนแทนเราท่องว่าข้ามชิดใช่ไหมคะแทนของใครก็ต้องแทนของมุมสี่สิบห้าค่ะเพราะเรากำลังพิจารณามุมสี่สิบห้า แทนสี่สิบห้าเนี่ย นะแทนสี่สิบห้าเนี่ย เมื่อกี้กูพูดแล้วนะคะว่าแทนเนี่ยมันคือข้ามชิด ใช่ไหมคะแทนสี่สิบห้า ก็จะต้องมีค่าเท่ากับรูปนี้ค่ะข้ามคืออะไรข้ามข้ามก็คือยาวสิบสองหารด้วยชิดชิดเท่าไหร่ไม่รู้ ยาว x แล้วเรารู้ว่าแทนสี่สิบห้ามีค่าเท่าไหร่ไหมคะ รู้ไหมคะ อ่า เอานิ้วขึ้นมา เอามือ เอามือซ้ายขึ้นมาค่ะ นิ้วโป้งคือศูนย์องศา นิ้วชี้คือสามสิบ นิ้วกลางคือสี่สิบห้า อ่า นักเรียนงอนิ้วกลางลงไป งอนิ้วกลางลงไป แทนคือด้านซ้าย ซ้ายเหลือกี่นิ้วคะของนักเรียน หลังจากที่นักเรียนงอนิ้วสี่สิบห้าไปแล้วอะค่ะ นิ้วกลางลงไปแล้วอะค่ะ ซ้ายเหลือกี่นิ้ว สอง ขวาเหลือกี่นิ้ว สอง ก็แปลว่ารูทสองส่วนสองรูทสองส่วนสองหารกันเหลืออะไรคะลูก หนึ่ง แทนสี่สิบห้าคือหนึ่งถูกไหม หรือไม่อย่างนั้นนักเรียนอาจจะดูจากตารางนี้ก็ได้ อ่า แทนสี่สิบห้า แทนสี่สิบห้ามีค่าเท่าไหร่ แทนสี่สิบห้ามีค่าเท่ากับหนึ่งใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากับหนึ่ง นั่นคือแทนค่าของแทนสี่สิบห้าด้วยหนึ่งนะคะ อ่ะ แทนสี่สิบห้ามีค่าเท่ากับหนึ่ง แทนค่าแล้วนะ แทนสี่สิบห้าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับสิบสองส่วน x ถามว่า x มีค่าเท่าไหร่ก็ย้าย x ขึ้นไปคูณกับหนึ่ง x หนึ่ง x แปลว่า x มีค่าเท่ากับสิบสอง ตอนนี้นักเรียนได้คำตอบตรงนี้แล้วนะคะ ตอนนี้นักเรียนได้คำตอบตรงนี้เลยนะคะว่า บี ดี ยาวเท่ากับเท่าไหร่นะคะลูก เท่ากับสิบสองหาไว้แล้วค่ะ ตอนนี้ บี ดี ยาวเท่ากับสิบสองหาไว้แล้ว ต่อไปนักเรียนดูรูปสามเหลี่ยมรูปเล็ก เพื่อที่จะหา ซี ดี ถ้านักเรียนหา ซี ดี ได้เสร็จปุ๊บ บี ดี รู้ ซี ดี รู้ อยากจะหา บี ซี ก็เอา B บี ดี ตั้ง ลบด้วย B อ๋อ ลบด้วย ซี ดี ถูกไหมอ่ะ เพราะนั้นนักเรียนไปดูที่สามเหลี่ยมรูปเล็ก อ่ะ สามเหลี่ยมรูปเล็ก เอ ซี ดี สามเหลี่ยม เอ ซี ดี อ่ะ ครูวาดรูปให้อีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้ข้างๆนะ เอ่อ สามเหลี่ยม เอ ซี ดี ตรงนี้เป็น A ตรงนี้เป็น C ตรงนี้เป็น D ด้านนี้ยาวสิบสองเหมือนเดิม ด้าน ซี ดี ไม่รู้ สมมุติเป็น x เหมือนเมื่อกี้อะค่ะ ตรงนี้มุมอะไรนะ อ่า มุมหกสิบ ตรงนี้มุมหกสิบเนาะ อ่ะ มา เหมือนเดิมค่ะนักเรียน ความสัมพันธ์ของด้านที่ยาวสิบสองก็คือเป็นด้านข้ามเหมือนเดิม ด้าน x ก็เป็นด้านชิดเหมือนเดิม ถูกไหมคะ ความสัมพันธ์ก็ต้องเหมือนเดิมค่ะ ก็คืออะไรนั่นเอง ก็คือแทน แทนของมุมอะไรคะ อันนี้เปลี่ยนมุมนิดนึงค่ะ แทนหกสิบค่ะ แทนคือ แทนคือ ข้ามชิด ข้าม ยาว สิบสอง ชิด ยาวไม่รู้ สมมุติว่าเป็น x แทนหกสิบมีค่าเท่าไหร่อ้าวแทนหกสิบเท่าไหร่อาตารางอยู่ตรงนี้แล้วค่ะแทนหกสิบแทนอยู่นี่หกสิบอยู่นี่ค่ะแทนหกสิบเนี่ยนะแทนหกสิบนะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะรูทสามแทนค่าแทนหกสิบด้วยรูทสามเท่ากับเศษสิบสองส่วน x อยากทราบว่า x มีค่าเท่าไหร่ย้าย x ขึ้นไปเอารูทสามลงมา x ก็จะมีค่าเท่ากับเศษสิบสองส่วนรูทสามนะคะเศษสิบสองส่วนรูทสามถ้านักเรียนมีเครื่องคิดเลขกดเครื่องคิดเลขอยู่ในมือนะคะไอเอาสิบสองหารด้วยรูทสามเนี่ยมันจะได้มีค่าเออประมาณ หก จุดเก้าสาม ลองกดดูซิครูกดผิดป่ะอืม อันนี้คืออะไร หกจุดเก้าสาม เนี่ย หกจุดเก้าสาม เนี่ยมันคือ ตรงนี้ใช่ไหม คือตรงนี้เนี่ยคือ x นะคะก็คือ ซี ดี ค่ะ ซี ดี นะ หกจุดเก้าสาม แต่ทั้งหมด บี ดี นะคือ สิบสอง จะหา บี ซี ได้ไหม ได้เนอะอ่ะครู ขอพื้นที่จากตรงนี้นะคะอ่ะขอพื้นที่นิดนึงอ่าขอพื้นที่นิดนึงนะคะขอพื้นที่นิดนึง คุณก็ จะได้ออกมา ว่า บี ซี บี ซี จะหาได้โดยการเอา บี ดี ถูกไหม ตั้ง เอา บี ดี ตั้งแล้วลบด้วย ซี ดี ถูกไหมคะ แปลว่า บี ซี ของคุณก็จะมีค่าเท่ากับ บี ดี บี ดี คืออะไร บี ดี ก็คือรูปนี้ไงคะรูป x ของรูปนี้นะคะเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยเนี่ยคือ บี ดี นะ บี ดี ก็คือเอา สิบสอง ลบด้วย ลบด้วยอะไร ลบด้วย ซี ดี ซี ดี ก็คือนี่ค่ะที่คุณหาไว้เนี่ยเนี่ย ซี ดี หกจุด เก้าสาม แปลว่า บี ซี มีค่าเท่ากับเอา สิบสองลบหกจุดเก้าสาม ค่าเท่าไหร่คะ ห้าจุด ศูนย์เจ็ด ห้าจุดศูนย์เจ็ด หน่วย คำตอบคือเป็นหน่วยนะ หน่วยมันก็เป็นหน่วยนะคะ นี่คือ บี ซี ได้แล้วค่ะคำตอบเสร็จแล้ว โอเคไหมคะ พอได้ไหมคะ อืม ค่ะสำหรับตัวอย่างที่แปดนะคะ ตัวอย่างที่แปดโจทย์บอกว่าจงหาค่าของ ไซน์ หกสิบ คูณกับ คอส สี่สิบห้า บวกด้วย แทน สี่สิบห้า แล้วก็คูณด้วย เซก สามสิบ นะคะ ถ้านักเรียนจะ หาค่าของมันในขอหาค่าของโจทย์ข้อนี้ได้นักเรียนก็ต้องรู้ค่าแต่ละค่าไซน์หกสิบมีค่าเท่าไหร่ cos สี่สิบห้ามีค่าเท่าไหร่ tan สี่สิบห้ามีค่าเท่าไหร่ sec สามสิบมีค่าเท่าไหร่นะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องจำให้ได้เลยให้แม่นเลยนะคะสำหรับค่าของฟังก์ชันตรีโกณมิติของมุมต่างๆเหล่านี้นะคะแต่ในที่นี้ครูขอเอ่อ ใช้ตารางให้ดูนะคะว่าตารางค่าของฟังก์ชัน นะคะ ของมุมต่างๆตามนี้นะคะเพื่อที่นักเรียนจะได้มองเห็นภาพนะคะ อ่ะเรามาเริ่มกันนะคะเราจะแทนค่าไซน์หกสิบนะคะไซน์หกสิบ ไซน์ของมุมหกสิบนะคะก็คือมีค่าเท่ากับรูทสามส่วนสองครูแทนค่าไซน์หกสิบด้วยรูทสามส่วนสองตัวนี้นะคะ คูณกับ cos สี่สิบห้า cos สี่สิบห้า cos สี่สิบห้านะคะก็คือตัวนี้ค่ะตัวนี้นะคะ มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนรูทสอง หรือบางคนจะใช้รูทเอ่อบางคนจะใช้รูทสองส่วนสองก็ได้นะแต่ในที่นี้กูใช้หนึ่งส่วนรูทสอง นะคะแล้วก็บวกกับ tan สี่สิบห้า tan สี่สิบห้า tan สี่สิบห้าก็คือตัวนี้ถูกไหมคะสี่สิบห้าแทนค่าด้วยหนึ่ง คูณกับ sec สามสิบ sec อยู่นี่ค่ะ sec สามสิบ สามสิบตรงนี้นะคะแทนค่าด้วยสองส่วนรูทสาม อ่ะ กลุ่มแรกรูทสามส่วนสองคูณกับหนึ่งส่วนรูทสองก็จะได้เศษคูณเศษค่ะรูทสามคูณหนึ่งก็ได้รูทสามส่วนคูณสองส่วนคูณส่วนสองคูณกับรูทสองก็ได้สองรูทสอง บวกด้วย หนึ่งคูณกับสองก็ได้สองส่วนรูทสาม ปรากฏว่าเอาดูค่ะสอง ส่วนสองรูทสองบวกสองส่วนรูทสามมันคูณกันได้ไหมคะ ไม่ได้ ไม่ได้อะถ้าไม่ได้แล้วเราทำไงถ้าไม่ได้ครูอนุญาตนะคะสำหรับข้อนี้นะคะครูอนุญาตให้นักเรียนตอบเท่านี้ได้เลยเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะนำมาบวกกันได้เนาะ อ่ะไม่ได้บวกกันต่อไม่ได้ก็เอาแค่นี้เลยตอบแค่นี้เลย นะคะ ตัวอย่างที่เก้าตัวอย่างที่เก้าโจทย์ให้มาว่าจงหาค่าของ สามไซน์ยกกำลังสอง ของมุมสามสิบบวก cos ของมุมสามสิบยกกำลังสองลบสาม cos ของมุมหกสิบยกกำลังสองนะคะอ่ะ ก็เหมือนเดิมครูขออนุญาตฉายตารางเข้ามาช่วยนะคะให้นักเรียนเห็นภาพ ก็จะได้สามคูณกับไซน์สามสิบไซน์สามสิบมีค่าเท่าไหร่ไซน์สามสิบมีค่าหนึ่งส่วนสองครูแทนค่านะคะหนึ่งส่วนสองแต่มันยกกำลังสองค่ะแต่มันยกกำลังสอง บวกด้วย cos สามสิบ cos สามสิบมีค่าเท่าไหร่คะ cos สามสิบมีค่าเท่ากับ รูทสามส่วนสอง ทำไมด้วยยกกำลังสองด้วย ลบ cos หกสิบ cos หกสิบมีค่าเท่าไหร่คะหนึ่ง ส่วนสอง หนึ่งส่วนสองอ้อขอโทษค่ะนักเรียนมีเลขสามคูณอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะมีเลขสามคูณอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะสามคูณกับ cos หกสิบ สามคูณกับหนึ่งส่วนสองยกกำลังสองค่ะ จะได้เท่ากับ สาม หนึ่งส่วนสองยกกำลังสองก็หมายความว่าหนึ่งก็ยกกำลังสอง สองก็ยกกำลังสองนั่นก็คือสามคูณกับ หนึ่งส่วนสี่ ตัวนี้นะสามคูณกับหนึ่งส่วนสี่บวกด้วย รูทสามยกกำลังสองรูทสามยกกำลังสองก็ได้รูทเก้ารูทเก้าถอดรูทออกมาก็เป็นสาม ถูกไหมฮะจำไว้เลยนะคะถ้าเครื่องหมายรูทยกกำลังสองมันเครื่องหมายรูทจะหายไปค่ะเหลือเฉพาะตัวข้างในค่ะในที่นี้ก็เหลือสาม ส่วนสองยกกำลังสองก็ได้สี่ ลบ คิดในวงเล็บก่อนหนึ่งยกกำลังสอง หนึ่งยกกำลังสองคืออะไรคะก็ได้หนึ่ง หนึ่งคูณกับสามข้างนอกก็เป็นสามส่วนสองยกกำลังสองได้สี่ก็จะได้ออกมา สามคูณหนึ่งก็ได้สามส่วนสี่บวกสามส่วนสี่ลบสามส่วนสี่นักเรียนคะ เอ่อบวกสามส่วนสี่กับลบสามส่วนสี่เราตัดออกไปคู่หนึ่งค่ะตัวนี้เป็น ตัดแล้วหมดไปใช่ไหมคะเป็นเหลือศูนย์นะแปลว่าข้อนะข้อนี้นักเรียนก็จะได้คำตอบคือเศษสาม ส่วนสี่เป็นคำตอบของข้อนี้ค่ะ ได้นะอ่ะ เดี๋ยวนักเรียนหยุด เบรกนะคะนักเรียนทำแบบฝึกหัดก่อนนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ เอ่อเดี๋ยวครูจะส่งให้ใน Google Classroom นะคะ ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้เอาหนังสือ กลับบ้านเดี๋ยวครูจะถ่ายโจทย์ให้ใน Google Classroom นะคะแล้วนักเรียนก็ทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งด้วยนะคะ